สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
สมาคมค้าทองคำออกประกาศราคาทองประจำวันศุกร์ที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้าสู่ช่วงวันหยุดยาวพิเศษของไทย แต่ราคาทองยังคงบวกตามราคาต่างประเทศ โดยการประกาศครั้งที่สองได้เพิ่มขึ้นสูงถึง เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ขณะที่ราคาทองมีการขึ้นลงมาจนถึงครั้งที่สิบ โดยราคาทองลดลง ห้าสิบ บาท ส่งผลให้ราคาทองคำแท่งรับซื้อคืน สี่หมื่นหนึ่งพัน บาท และขายออก สี่หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทและทองรูปพรรณรับซื้อคืน สี่หมื่นสองร้อยหกสิบสี่ บาท และขายออก สี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาท อย่างไรก็ตามนักลงทุนทองคำต้องคอยติดตามอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากเงินบาทในขณะนี้แข็งค่าเล็กน้อย แต่ราคาทองคำโลกปรับขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทางการพิเศษแห่งประเทศไทยขอความร่วมมือประชาชนชะลอความเร็ว ขณะผ่านด่าน หลังทางด่วนและมอเตอร์เวย์เปิดให้บริการฟรี ประกอบไปด้วยทางด่วนมอเตอร์เวย์สองเส้นทางตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบเจ็ด เมษายน มอเตอร์เวย์หมายเลขเจ็ด กรุงเทพมหานครพัทยา มอเตอร์เวย์หมายเลขเก้า ถนนวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานคร ถนนกาญจนาภิเษก ตอนบางปะอินบางพลี และตอนพระประแดงบางแค ช่วงพระประแดงและทางต่างระดับบางขุนเทียน ทางพิเศษสามเส้นทาง ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด เมษายน ทางพิเศษบุรพาวิถีบางนาชลบุรี ทางพิเศษกาญจนาภิเษกบางพลีสุขสวัสดิ์ ทางพิเศษฉลองรัฐ ทางพิเศษสามเส้นทางตั้งแต่วันที่ สิบสาม ถึง สิบห้า เมษายน ทางพิเศษเฉลิมมหานคร ทางด่วนขั้นที่หนึ่ง ทางพิเศษศรีรัตน์ ทางด่วนขั้นที่สอง ทางพิเศษอุดรรัตยา บางปะอินปากเกร็ด มอเตอร์เวย์สายใหม่สองเส้นทางตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายน มอเตอร์เวย์หมายเลขหก ช่วงปากช่อง เลี่ยงเมืองนครราชสีมา ระยะทาง เจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตร มอเตอร์เวย์หมายเลข แปดหนึ่ง ช่วงด่านนครปฐม ฝั่งตะวันตก ด่านกาญจนบุรี ระยะทาง ห้าสิบ กิโลเมตร ด่านนครปฐมตะวันตก ด่านท่ามะกา ด่านท่าม่วง และด่านกาญจนบุรี รวมถึงบริการที่จอดรถฟรี ณ ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ บริเวณลานจอดรถยนต์ระยะยาว โซน สี่ ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด เมษายน จากการรายงานสภาพการจราจรบนท้องถนนพระรามสอง สภาพการจราจรช่วงประมาณกิโลเมตรที่ ยี่สิบ เขตติดต่อกับกรุงเทพมหานครขาออก รถเริ่มมากขึ้นเรื่อยๆ การจราจรยังคล่องตัวอยู่ สามารถใช้ความเร็วได้ ส่วนขาเข้ารถน้อย ส่วนรถบรรทุกสิบล้อยังไม่พบในขณะนี้ และยังไม่มีการก่อสร้างใดๆบนถนนพระรามสอง เพื่ออำนวยความสะดวกในการจราจรให้กับประชาชนในการเดินทางกลับบ้านสู่ภาคใต้นอกจากนี้สภาพการจราจรบริเวณถนนพหลโยธิน กิโลเมตรที่ ห้าสิบหก ในช่วงเวลา สิบสอง นาฬิกา การจราจรมีปริมาณรถมาก แต่ยังเคลื่อนตัวได้ดี โดยตำรวจทางหลวงได้แนะนำเส้นทางเลี่ยงสายอีสาน โดยใช้ถนนเอเชีย ถนนโรจนะ ออกถนนพหลโยธิน ส่วนสายเหนือใช้ถนนทางหลวงหมายเลข สามสี่เจ็ด